สถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธร ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ เมืองบั้งไฟโก้ แตงโมหวาน หมอนขวานผ้าขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ ด้วยความยินดียิ่ง สถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธร เดิมตั้งอยู่ที่เลขที่ แปดสิบเก้า ถนนแจ้งสนิท ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร มีหัวหน้าสถานีคือผู้บังคับกองสถานีตำรวจภูธรอำเภอยโสธร เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้จัดตั้งขึ้นเป็นสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองยโสธร พศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ย้ายที่ทำการมาที่เลขที่ หนึ่ง ถนนตำรวจ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ตั้งอยู่ที่ชั้นที่หนึ่ง อาคารเดียวกับตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรในปัจจุบัน ปัจจุบันตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่ง ถนนตำรวจ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร เปิดทำการเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีพันตำรวจเอกมังกรกวีกร ดำรงตำแหน่งผู้กำกับการตั้งแต่วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน สถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรมีที่ตั้งและเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดกับสถานีตำรวจภูธรทรายมูล สถานีตำรวจภูธรกุดชุม จังหวัดยโสธร ทิศตะวันออกติดกับสถานีตำรวจภูธรป่าติ้ว สถานีตำรวจภูธรคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ทิศใต้ติดกับสถานีตำรวจภูธรพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด ทิศตะวันตกติดกับสถานีตำรวจภูธรเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด สถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรรับผิดชอบพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมีพื้นที่รวม ห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสอง ตารางกิโลเมตร ประชากร หนึ่งแสนสามหมื่นสองร้อยยี่สิบ คน แยกเป็นเพศชาย หกหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน เพศหญิง หกหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบแปด คน การบริหารส่วนภูมิภาค สิบแปด ตำบล หนึ่งร้อยเก้าสิบ หมู่บ้าน ยี่สิบสาม ชุมชน การบริหารส่วนท้องถิ่น หนึ่ง เทศบาลเมือง ห้า เทศบาลตำบล สิบสอง องค์การบริหารส่วนตำบล และ หนึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัด อำเภอเมืองยโสธรมีทางหลวงแผ่นดินสายสำคัญผ่านดังนี้ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสาม แจ้งสนิทยโสธรอุบลราชธานี ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองศูนย์สอง อรุณประเสริฐยโสธรอำนาจเจริญ และทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองหนึ่งหกเก้า วารีราชเดชยโสธรมุกดาหาร สถานภาพกำลังพลสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรมีข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตร เจ็ดสิบแปด นายช่วยราชการ ห้า นายคงเหลือ เจ็ดสิบสาม นาย ข้าราชการตำรวจชั้นประทวน หนึ่งร้อยสิบ นายไปช่วยราชการ ยี่สิบหก นายมาช่วยราชการ หนึ่ง นายคงเหลือ แปดสิบห้า นาย สถานภาพอาชญากรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคดีอาญาเกิด สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง คดี คดีจราจร สามร้อยสี่สิบสี่ คดี ผลการดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจภูธรภาค สาม และตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร สถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรได้ดำเนินโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ โดยอาศัยความร่วมมือจากภาคประชาชนในการป้องกันอาชญากรรม ครอบคลุมพื้นที่ สองจุดสองสอง ตารางกิโลเมตร มีกล้องวงจรปิดเชื่อมโยงสัญญาณมายังสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรจำนวน สี่สิบหก ตัว กิจกรรมจิตอาสา สถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรได้ดำเนินการกิจกรรมจิตอาสาเฉพาะกิจ จิตอาสาพัฒนา และจิตอาสาภัยพิบัติ ในพื้นที่รับผิดชอบร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรมีข้าราชการตำรวจติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนหนึ่งนายและอยู่ในระหว่างการกักตัว การรับวัคซีนบุคลากรในหน่วยจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นาย รับวัคซีนแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสอง นาย ยังไม่ได้รับ ห้า นาย ผลการปฏิบัติตามตัวชี้วัดทั้งห้าด้าน จะได้ให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบตัวชี้วัดแต่ละด้านเป็นผู้ตอบข้อซักถามจากคณะกรรมการต่อไป